สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เจาะลึกชะตาเมืองไทยกับคำทำนายที่ทำให้สปอตไลท์ทุกดวงจับจ้องเมื่อฟองสนานจมรจันทร์อดีตนักข่าวสายการเมืองผู้ผันตัวมาเป็นโหราจารย์ชื่อดังออกมาเปิดไพ่พยากรณ์ชะตาฟ้าลิขิตที่น่าตกใจว่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 อาจจะตกเป็นของอนุทินชาญวีรกูลท่ามกลางมรสุมการเมืองที่ถาโถมเข้าใส่แพทองธารชินวัตรอย่างหนักหน่วงในช่วงปี 2568 ถึงปี 2569 ที่อาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและการถูกเบียดเบียนอย่างรุนแรงไม่เพียงเท่านั้นสัญญาณอันตรายเรื่องลางยุบสภากำลังเริ่มก่อตัวชัดเจนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 69 นี้ซึ่งถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่คนไทยทุกคนต้องเตรียมตัวรับมือกับจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงทั้งในแง่ของดุลอำนาจและการบริหารประเทศในอนาคตอันใกล้นี้ จากประสบการณ์บนเส้นทางข่าวการเมืองที่ยาวนานสู่การอ่านรหัสผ่านดวงดาวฟองสนานจมรจันทร์พรรณนาภาพเหตุการณ์บ้านเมืองที่เต็มไปด้วยความผันผวนไว้อย่างน่าลึกซึ้ง โดยเธอมองเห็นฟันเฟืองของดวงเมืองที่กำลังขยับเขยื้อนครั้งใหญ่โดยเฉพาะช่วงเวลาวิกฤตที่ผู้นำอาจจะต้องเผชิญกับวิบากกรรมทางการเมืองที่เรียกว่า กาลีธำรงเดช ซึ่งจะนำไปสู่ความวุ่นวายและการถูกบีบคั้นจนถึงจุดที่รัฐบาลอยู่ลำบากการวิเคราะห์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของโชคชะตาแต่เป็นการร้อยเรียงไทม์ไลน์ทางการเมืองที่สอดรับกับความเป็นไปของกลุ่มอำนาจเก่าที่ยังคงมีบทบาทสำคัญและอาจจะกลับมาครองอำนาจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการเลือกตั้งใหม่ ชวนให้เรานั้นตั้งคำถามและเตรียมวางหมากชีวิตให้เท่าทันต่อกระแสลมทางการเมืองที่กำลังจะเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นอกเหนือจากเกมอำนาจ เนื้อหาสำคัญที่ต้องจับตาคือวิกฤตเศรษฐกิจที่ทำนายชี้ชัดว่าไทยต้องอาศัยการปฏิวัติเศรษฐกิจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผ่าน โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นของเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เช่นโครงการ Southern Seaboard เพื่อพาประเทศไทยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางที่ติดลมมานานกว่า 30 ปีหากไม่รีบปรับตัวจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดขณะเดียวกันในด้านของภัยธรรมชาติต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำมหาศาลในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2568 แม้จะไม่รุนแรงเท่ามหาอุทกภัยในปี 54 แต่จะสร้างความเสียหายในวงกว้างและจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ระดับประเทศที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดจากฝ่ายความมั่นคงเข้ามาบริหารจัดการเพื่อให้ประเทศนั้นรอดพ้นจากวิกฤตที่ทับซ้อนกันอยู่ได้ โดยสรุปแล้วชะตาเมืองไทยในระยะอันใกล้นี้คือบททดสอบความแข็งแกร่งของโครงสร้างระดับชาติทั้งการปรับเปลี่ยนตัวผู้นำตามเกณฑ์ดวงดาวการเร่งปูพื้นฐานทางเศรษฐกิจใหม่ผ่านโครงการขนาดใหญ่เพื่อความอยู่รอดในระยะยาวและการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติที่มาตามวงรอบการรับรู้คำทำนายนี้จึงไม่ใช่เพื่อให้เกิดความตื่นตระหนกแต่เป็นการสรุปบทเรียนเพื่อการวางแผนชีวิตอย่างมีสติและรู้เท่าทันต่อสถานการณ์ที่กำลังจะมาถึงเพื่อให้คนไทยสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงท่ามกลางพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงเปรียบเสมือนการเดินเรือท่ามกลางพายุใหญ่หากเรารู้ทิศทางลมและโขดหินล่วงหน้าแม้คลื่นจะสูงเพียงใดเราย่อมสามารถประคับประคองเรือให้ถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยและมั่นคงกว่าเดิม จับตาพยากรณ์สถานแผ่นดินเมื่อเข็มนาฬิกาเคลื่อนเข้าสู่ปี 2569 ปีที่ถูกนิยามว่าเป็นม้าไฟบรรลัยกัน ด้วยซินแสชื่อดังอาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลที่เปิดรหัสลับดวงเมืองไทยว่านี่คือจุดเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญจากวิกฤตงูร้ายสู่ยุคกรรมสนองกรรมที่ทำงานรุนแรงและรวดเร็วที่สุด ใครคือผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสรณะหลักกุมบังเหียนอำนาจรัฐและเหตุใดสมรภูมิการเมืองไทยจึงต้องระวังพรรคข้าราชการยิ่งกว่าพรรคฝ่ายค้าน พร้อมเตือนภัยเงียบจากสงครามชีวภาพที่อาจจะสั่นสะเทือนโลกมากกว่าที่เคยเป็นมา ร่วมเจาะลึกกลยุทธ์การปรับฮวงจุ้ยและวิธีแก้เคล็ดให้อยู่รอดในยุคที่เก่งอาจไม่สู้ความเฮงครับในห้วงเวลาที่ผ่านพ้นมาเราต่างเห็นภาพความวุ่นวายที่ถูกถักทอจากเงื่อมงู รุ่มร่ามและการทรยศหักหลังทว่าเมื่อก้าวข้ามธรณีประตูสู่ปี 2569 อาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลชี้ชัดว่า ม้าไฟจะก้าวเข้ามาเปลี่ยนผ่านวงล้อแห่งโชคชะตาซึ่งเป็นปีที่สมพงษ์กับดวงเมืองไทยอย่างน่าอัศจรรย์ท่ามกลางบรรยากาศการขุดคุ้ยความโสมมที่เคยซุกซ่อนอยู่ใต้พรมทั้งในแวดวงดาราทนายความหรือแม้แต่ ในวงการผ้าเหลืองทุกอย่างกำลังถูกชำระล้างด้วยกฎแห่งกรรมบรรยากาศบ้านเมืองเปรียบเสมือนการเดินบนสะพานที่สั่นคลอนด้วยแรงของอาฆาตและของธรรมชาติ และผลจากการกระทำของมนุษย์การเมืองไทย ด้วยกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่บทใหม่ที่การจัดวางฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาลอย่างถูกต้องจะเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะอยู่หรือไปในสมรภูมินี้ครับเจาะลึกที่ตัวบุคคลที่โดดเด่นที่สุดคืออนุทินชาญวีรกูลซึ่งถูกทำนายว่ามีดวงชะตาเกื้อหนุนให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ยาวนานถึง2สมัยหรือ8ปีเต็ม อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสะพรึงคือคำเตือนเรื่องของสงครามชีวภาพและโรคระบาดใหม่จากมหาอำนาจที่มองไม่เห็น สำหรับการปรับตัวการใช้งานจริง อาจารย์ยืนยันว่าปีม้าไฟนี้มีเพียงปีชวดเท่านั้นที่ชงโดยตรงวิธีรับมือที่ทำได้ง่ายคือการหมั่นทำบุญโลงศพ ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือบริจาคโลหิตเพื่อผ่อนหนักเป็นเบา โดยเฉพาะผู้ชายที่อายุลงท้ายด้วยเลข3 6 9และผู้หญิงลงท้ายด้วย2 5 8วงเล็บนับแบบจีน ต้องระวังการค้ำประกันหรือ รับรองใครเป็นพิเศษในระยะนี้ครับ สรุปภาพรวมจากม้าไฟปี 2569 สู่ ปีแพะรับบาปในปี 2570 และลิงแห่งการขัดแย้งในปี 2571 ก่อนจะก้าวเข้าสู่ยุคศิวิไลอย่างแท้จริงในปี 2572 หัวใจสำคัญของการอยู่รอดในยุคกรรมสนองกรรมนี้คือการมีสติไม่แบกปัญหาของผู้อื่นและสร้างกำแพงบุญคุ้มครองดวงชะตาเพราะสุดท้ายแล้วกรรมคือผู้จัดสรร ตำแหน่งและหน้าที่ทางให้ทุกคนนั้นอย่างเป็นธรรมที่สุดเพื่อรอวันที่จะเกิดฟ้าสีทองผ่องอำไพ ทางเศรษฐกิจและบ้านเมืองสืบต่อไปครับ